ใจเย็นนะ อย่าเพิ่งแรปกันนะครับ
เย้
อ้าวไม่ละ
จบเลย
เนี่ยมาแล้ว เนี่ยซ้อมมาแล้ว
อ่ะ เล่าเลย
ซอต้องพูดละ
ฮะ
ใครอยากใครอยากกินโซจูเอามาเลย สักก๊กหนึ่งสักก๊ก
อะไรนะเฮ้ย
อืม
ซอพูดเลย
ว่าจะมาคุยเรื่องอาจู
เอามา
เมื่อวานอาจูชวนเราไป เอ่อ ว่าให้เราไปแอบฟัง ตอนที่ แนโนะกับ อาจูจะไปคุยกับอาเฉินให้เราไปแอบฟังอยู่ในรถ
อืม แล้วคิดว่าไงอ่ะ
อ้าว ก็คิดว่าจะไปนะตอนแรกแต่น่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อืม
เขาบอกว่า ติด อะไรอะแนนโนะติดต่ออาเฉินไม่ได้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยไม่ได้ไป แต่ตอนแรกนางบอกว่านางออกตำรวจ คุยกับนางตลอดแหละนางประมาณว่า ทำงานอยู่นะเก็บข้าวนี่นั่นแต่ตอนที่นางมารับเรานางขับรถตำรวจมา
อาจูยังไม่ออกตำรวจครับตอนเนี้ย
อย่างบื้อเลย
อาจูยังไม่ออกตำรวจแล้วเมื่อวานก็จับได้แล้วว่ายังไม่ออก
แล้ว เราเรารู้แล้วแจ็คเล่าให้ฟังว่ายังไม่ได้ออกเราก็เลยบอกว่า เราก็ว่าแหละคือแบบ บอกเรา ทำงานอยู่เก็บข้าวนู่นนี่นั่นแต่ตอนมารับเราตอนมารับเราขับรถตำรวจมา แล้วยังไงต่อพี่แมว
ไอ้ก็พูดไปเลยว่าเออว่า
หนูพูดไม่ถูก
เราอะดักทางไอจูถูกแล้วว่ามันมาแนวไหน เออแล้วเรื่องเนี้ยคือจะบอกเฮียไงให้เฮียไม่เข้าใจผิด
ใช่จริง
เรื่องนี้จะบอกไงให้ไม่เข้าใจผิดอ่ะ
ใช่
ๆใช่จริงๆ
ไม่เห็นต้องคิดอะไรเลยครับ
ก็ไม่ได้คิดอะไรจริงๆเราก็ไม่ตอนแรกไม่ได้คิดที่จะบอกอาเฉินเลยนะ เพราะมันไม่มีอะไรอะ
ไม่ไม่หมายความอย่างนั้น ที่แบบว่า จะบอกไงไม่เข้าใจผิดอะทำไมต้องบอกมันต้องคิดเหรอมันต้องคิดเลยก็แค่พูดความจริงไปดิ
ก็บอกเขาแล้วว่าบอกให้ไปพูดเลยเพราะว่าถ้าถ้าถ้ามารู้ที่หลังอ่ะมันจะไปกันใหญ่
ก็บอกไปก็ได้ว่าเรารู้ว่าจูเข้ามาทำอะไรเจตนาเป็นยังไง เผื่อจะมีอะไรเล่นสนุกกับจูด้วย ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าจูจะทำอะไรได้บ้าง
เห็นไหมล่ะซอคำตอบเดียวกันเลย
เราก็คิดอย่างนั้นแหละว่าแค่ไหลตามน้ำไป ตามที่เขา เขาพูดอะไรมาแล้วก็ แค่พูดไปเหมือนว่า
ไม่แต่อันนี้ก็ต้องอธิบายให้เฮียเฉินผมฟังด้วย
เราไม่ อือฮึ
เพราะสมมติถ้าไม่พูดหรือไม่อธิบายอ่ะ คนเห็นภาพหรือคนที่มันเห็นอ่ะ เขาต้องคิดป่ะ
อือฮึ
การพูดคุยตรงๆอ่ะน่าจะดีที่สุดแล้ว ไม่ต้องคิดเยอะเลยเฮียผมก็เป็นคนพูดตรงๆได้ครับ เฮียผมเป็นคนที่เข้าใจอะไรยากแต่ถ้าพูดตรงๆอ่ะใครจะเข้าใจง่าย นี่คิดเยอะเรื่องที่บอกเฮียเนี่ยเหรอ
ไม่ได้คิดเลย
อ้าว
ไม่แต่พี่แมวเขาเป็นห่วง เขาก็เลยบอกว่าเออลองไปไปบอกไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราไม่ได้คิดเยอะเลยเพราะว่าในความรู้สึกเราอะคือมัน ไม่มีอะไรอยู่แล้วอะคือส่วนตัวเราเราไม่ได้คิดอะไรเลยอะเราเราแค่รู้ว่าเขาเข้ามาเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เลย เฉยๆ ก็แค่ไหลตามน้ำไป อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะทำอะไร อย่างที่เมื่อวานเขามาชวนใช่ไหมเราก็จะไปนะแต่เราแค่ไม่อยากไปคนเดียวเราก็เลยจะชวนลูกแมวไปด้วย
ครับ
อืม แบบไปฟังเขาบอกว่าให้ไปนั่งฟังในรถเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยกระจกเขามืดมองไม่เห็นหรอกอะไรเออก็ก็จะไปนะอยากรู้อยากรู้ว่าจะจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืมวันนี้ก็คง
เมื่อวานนี้เฉินอยู่ในโน้ตด้วยไว้อะ
อาจจะ
แล้วเขาบอกไปปะ
จะไป อะไรนะ
แล้วเขาบอกว่าเมื่อวานไปฟังมาเหรอ
อะอะไรนะคะ
เมื่อวานอาจูพาไปฟังเหรอ
ยังไม่ได้ไปไงก็เขาบอกว่าเหมือนแนนโนติดต่ออาเฉินไม่ได้ไง
อ๋อแสดงว่าเออไม่ได้ไปจริงแหละเพราะเมื่อวานเขาเอาไว้นะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่อืม
อืม
แบบมารับแบบด่วนมากเลยแบบไปไหมไปไหมอะไรเงี้ยแล้วเราก็บอกว่าได้แต่เราพาขอพาเพื่อนไปคนหนึ่งนะ จะ
อืมก็ดี
นั่งฟังเงียบๆอือฮึ
ก็เรื่องนี้ผมถ้าผมแนะนำนะผมก็ว่า พอวันเนี้ยพอเฮียมาคุณก็แค่บอกเฮียว่าอาจูมันเข้ามาเพื่ออะไรอะ มันแบบว่ามองออกอะแล้วก็อธิบายไปเลยว่าคุณอยากรู้ว่าหรือคุณอยากยังไงอะ คุณก็บอกว่าคุณต้องตามเกมไปก่อนเพราะอยากรู้ว่าจะทำอะไร แค่นั้นเอง แล้วเวลาจังหวะที่มันชวนไปไหนหรืออะไรอะ ถ้าไม่มีเพื่อนไปอะก็ต้องส่ง จี พี เอส ให้เฮียเขาตลอด แต่ถ้าเฮียไม่อยู่ก็ส่งมาหากะทิหรือหาผมก็ได้ อันนี้ไม่ใช่ปัญหาหรอก
โอเค
แต่ก็อยากจะให้บอกกับเฮียผมตรงๆเพราะมันคุยง่ายกว่าครับ และยิ่งคุณไม่ได้รู้สึกกับอาจูอยู่แล้วนี่พอถ้าไม่รู้สึกก็ยิ่งบอกกันง่ายเลยไม่ต้องปกปิดด้วย ยิ่งปกปิดก็ยิ่งทำให้มีอะไรคาใจกันด้วย
อือฮึ
เดี๋ยวมันจะไม่เชื่อใจเปล่าๆนะ แล้วเป็นไงโอเคขึ้นยัง
โอเคเรื่องไหนล่ะ
ทุกเรื่องอะ
ก็โอเคอยู่แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรนี่
แก๊งอะ
เรื่องแก๊งเหรอก็เนี่ยก็เรื่องแก๊งนี่คือเดี๋ยวคงจะ คุยกับพี่แมวแล้วก็เดี๋ยวรอ คนเข้ามาคุยกับคนที่เข้ามาใหม่ด้วย หลายอย่างน่าจะแบบอาจจะไม่ได้ทำเป็นผู้หญิงล้วนละอาจจะมีแบบผู้ชายแบบสองสามคนอ่ะ
อืม
อืม
ก็ดีนะมันต้องมีผู้ชายไว้ ไว้แบบว่าเป็นผู้ชายอะเป็นเกะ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 อยู่ที่แก๊งก็ได้อะมันต้องมีมันต้องมีผสมกันครับ
อืม ใช่กะว่าจะมีผู้ชายสักแบบ สามคน
เพราะบางทีอาจจะต้องใช้ผู้ชายในการตัดสินใจไง ถูกปะล่ะ
ใช่เดี๋ยว รอ ก็จะเอา น้องชายมาคนหนึ่งเดี๋ยวรอรอเขาก่อน
อืมก็นั่นแหละทำเรื่อยๆถ้าไม่พร้อมขึ้นก็อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งฝืนเหมือนงานนั้น
แล้ว ใช่แต่ อือฮึ
เดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนเมื่อก่อนเอ้ยเหมือนตอนแรก ที่พยายามอยากขึ้นก็ขึ้นเลยฝืนมาแล้วก็ คาใจไม่สบายใจทำแล้วไม่มีความสุข แล้วให้มันพร้อมก่อน ตอนนี้ก็เป็นครอบครัวอยู่แล้วนี่ปกติ
ใช่ใช่ใช่
อะคำว่าแก๊งมันแค่ขึ้นมาเพื่อ มาอยู่ในสภาเฉยๆอะแต่คำว่าครอบครัวมันตัดไม่ขาดหรอกครับ ชิวๆ มีอะไรก็ปรึกษาได้
อือฮึ กะทิอยู่ไหมอ่ะ
ฮะ
เปล่าเปล่า ก็เดี๋ยวรออาเฉินมาแล้วค่อย ค่อยคุยก็ได้
ใช่ เอาแบบนั้นดีกว่าแต่คุยกับบอกเฮียผมตรงๆดีกว่า เพราะถ้าสมมติไม่บอกอ่ะผมก็จะเลือกบอกเฮียผมเอง มันก็คงไม่รู้สึกดีหรอก เพราะมันเป็นเรื่องเล็กน้อยอ่ะไม่ใช่แบบว่าผมขี้ฟ้องหรืออะไรนะแต่ว่าเรื่องนี้แม่งไม่ควรปิดอ่ะ
อือฮึ
เพราะผมไม่อยากเห็นคุณทะเลาะกัน เพราะถ้าเรื่องนี้เรื่องที่จะปิดแล้วไม่บอกอ่ะ มันก็คงทะเลาะกันแหละพอรู้เรื่อง ใช่ไหมล่ะ
ช่วย
แล้วทำอะไรต่อครับสาว
ทำอะไรต่อจะยืนหลับแล้วเนี่ย
ๆไปไปงี้ไปแล้วเจอกันตอนกลางคืนได้มั้ง
กะทิ กลัวจะยาวอะดิ
ไป
กะทิ
ไปหลอมแร่ด้วยกันไหมฮะ
เออไปหลอมแร่ด้วยกันไหมครับมัน
หลับแล้วเหรอ
ไม่ไม่จะได้มีอะไรทำไง
ใช่
จะได้ไม่ต้องมานั่งยืนหรอก
เข้มๆหน่อยสิเข้มๆหน่อย
เออ
ฮะจะได้ จะได้ทำไปนั่งยืนหลับ
เฮ้ย
แล้วถ้า
<laughs>
มังกรหลายเสียงยังวะ
แล้วถ้าไปหลอมไปหลอมแร่จะหลับไหมหรือว่าชวนคุยตลอดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวชวนคุยเองเดี๋ยวชวนคุยเอง
นี่ชวนคุยเองด้วย
แย่แล้ว
ที่รักที่รักไปไหม
ได้ค่ะ
ไป
ไปไหมครับที่รัก
ไป
อย่ามาเรียกที่รักเรา
ไปไหมครับที่รักอ๋อ ไม่
นี่
อ๋อโทษทีก็เห็นเรียกกันบ่อย อยากลองเรียกบ้าง
ไปไหม
อะไรวะ
ไม่แล้วกะทิจะกลับจะกลับคันนี้กันเปล่าหรือจะกลับคันอื่น
ฮะ
กลับคันอื่นหรือเปล่า
ไปเดียวกันเลยครับเดี๋ยวเขาเหงาอะ
ก็กลับกับมิโกะไง
อ๋อเธอเจอแล้วไป
ไปไปเอาแร่ที่ตู้กันกัน
ไปไป
แล้วเอารถเอารถอะไรขนนะคือขนใส่แค่ตัว
ไปไป ไม่ใส่แค่ตัวพอขับไปเรื่อยๆชิวๆไง
พี่พี่ต้องจ่ายให้ผมบ้างแล้วทีเนี้ย
ฮะ
แล้วเราเราใส่
ผมผมยังไม่หมดอ่ะ
โอเค ไม่ต้องเอาเก็บนั้นก่อนต้องเอาไปเก็บรถก่อน
เออต้องเก็บรถก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราไปรับ
แล้วเขาอยู่เขาอยู่
แจ็ค โหล
หลับปะเนี่ย
อ่ะไปก่อนเลยไปก่อนเลยอย่าตามไป
โหล
หลับเปล่าเช็คก่อน
หลับปะเนี่ย
น่าจะเหม่อฮะ
อ๋อเหรอ
น่าจะเหม่อน่าจะเหม่อไปก่อนเลยเดี๋ยวพาไป
ใช่เหรอเมื่อเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะได้ค่ะ
โอเคโอเคก่อนปล่อยไปก่อน
ได้ขาอะไรมาก่อน
ก่อนติดพูดข่าวแล้วช่วงนี้
ฮะ
เออวันไปรับที่อู่เออไปนั่นก่อน
คุยคุยคุยกับลูกต้องพูดเพราะ
อ่า ไม่รู้เลยละ
คุยมา คุยกับลูกมา